ครับสวัสดีครับบรรดามิตรรักแฟนๆทุกทุกๆท่านมากันแล้วครับ EP ที่ สามสิบสี่ กระบะแคป Ford Ranger สองจุดสอง XL Open Cab Open Cab HIRIDER ปี สองพันสิบแปด นะครับ โฉม HIRIDER Super Cab Open เกียร์ธรรมดาเครื่องดีเซล เป็นรถบ้านมือเดียวนะครับ วิ่งน้อยเลขไมล์เก้าหมื่นแปดพัน กว่ากิโลเท่านั้นนะครับ รถเดิมๆทั้งคันสีขาวสวยๆ ราคา สี่แสนสี่หมื่นแปดพัน บาท เครดิตดี ฟรีดาวน์นะครับสำหรับรถคันนี้ฟรีดาวน์ฟรีดาวน์ ผ่อนราคา หนึ่งหมื่นหนึ่งร้อย บาท หกสิบ งวด หรือจะเลือกผ่อน แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท เจ็ดสิบสอง งวดนะครับ ระบบ เอ บี เอส Airbag ภายในเบาะกำมะหยี่สีดำสวยงามเลยทีเดียว ช่วงล่างเกียร์ดีเยี่ยมใหม่มากขับสบายสบาย เครื่องเล่น CD FM เอ็ม พี สาม Bluetooth AUX แคปเปิดได้ ภายในกว้างใช้งานสบายๆกันเลยนะครับ ติดต่อเซลล์หน่อยขายรถมือสองโทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ ห้า หนึ่ง เก้า ศูนย์ หก เจ็ด หก ศูนย์ เก้า ศูนย์ ห้า หนึ่ง เก้า ศูนย์ หก เจ็ด หก ในวงเล็บ ดีเจสุริยันนะครับ ยูทูบช่องเซลล์หน่อยขายรถมือสองช่วยกดติดตามให้ด้วยนะครับ คลิปใหม่ๆมาจะได้ไม่พลาด ไฟแนนซ์ทำสัญญาถึงหน้าบ้านของคุณลูกค้ากันเลยนะครับ ลูกค้าต่างจังหวัดก็ออกรถได้ ไฟแนนซ์ครอบคลุมทั่วประเทศกันเลยทีเดียว ติดแบล็คลิสต์ใช้เงินออกรถ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ดูรถได้ที่กาญจนาภิเษกกทมของเรานี่เอง อย่าลืมนะครับ บอกต่อๆกันไปไม่ผิดหวังแน่นอน